คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนา ที่นี่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษบรรยากาศยามแลงค่ำลง กลางเดือนตุลาคมมองไปทางด้านไหนก็เขียวขจีสุดลูกหูลูกตา ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเด้อ เข้าสู่ฤดูหนาว ดวงอาทิตย์ก็จะตกเร็ว อ้าวอีพ่อใหญ่ ไปใส่นั่นรู้นะ เป็กใช่ไหม อุ้ยด้านหลังพระอาทิตย์ตกทุกคน สีสันสวยงาม อันนี้ทางไปนาทางไปป่าเก็บเห็ด เพื่อนๆจะบอกว่าจะขี่รถระวังด้วยนะดูรถ ทางไปนาทางไปป่าเก็บเห็ดรถไม่มีหรอกทุกคน อันนี้ทางไปนาในชนบทไทยบ้านห้าวเลยนี่ มองไปทางด้านไหนอ่ะก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา และต้นยูคา แสงสีสันพระอาทิตย์ ตกดิน โอ้ยกลิ่นอาย ของใบเขา เอาสิ สดชื่นแห้งหลายบรรยากาศคืองามแท้ ท้องฟ้าโปร่งโล่งเลย พรุ่งนี้ก็จะมีงานไหว้แซนโดนตา เนาะประเพณีสวยเขมร ไหว้บรรพบุรุษทุกคนข้างแรมนะเริ่มละ แล้วก็จะตามด้วยหมอลำค่ะ งานหมอลำหมอลำคณะใหญ่ด้วยมันแสดงอยู่ที่อยู่หมู่บ้านของ อยู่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 ตำบลเนาะอยู่เทศบาลของ ไทบ้านบันเทิงโชว์อยู่ อีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาก็บั้งไฟพญานาคจ้า ทุกคนเห็นบอก โอ้โหพระอาทิตย์ตก สีสันสวยงาม บรรยากาศยามเย็นก็จะเลิศอย่างเงี้ยนะโรแมนติกเนาะทุกคน บาบอ นี่ ตรงไปก็จะเป็นหมู่บ้านของ ไทยบ้านบันเทิงโชว์นะชื่อบ้านนานวลเทศบาลตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยน้ำพันจังหวัดศรีสะเกษนี่ด้านหน้า ทางเชื่อมหมู่บ้านก็จะเป็นถนนลาดยาง แอสฟัลติกก่อนนั้นเป็นทางคอนกรีตนะทุกคนทางคอนกรีตแบบยาวๆเลยแล้วก็ทับด้วยยางมะตอยขับรถนุ่มๆสวยๆ โอ้หมอกลงแล้วนะ เออ หมอกลงเมงก็เข้าตา เอาเวลาเธอถ่ายเธอไม่ได้ อันนี้หรอเขาบอก ไม่ใส่แว่นตาบอก บ่ใส่ดอก อ้าว พาชมบรรยากาศด้านนี้อีกทีหนึ่งแสงสี จากที่เราหันหลังให้ดวงอาทิตย์ เราก็จะหันหน้าให้ดวงอาทิตย์ใส่เราแว่นตาไม่ใส่ไม่ได้นะเนี่ยไม่รอดจ้ะแมงเยอะ เนาะเดี๋ยวจะหันกล้อง ไปทางด้านหนึ่งด้านหนึ่งนะทุกคน โอ้ยเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นหมู่บ้านนะ ปรับกล้องก่อนนิดนึงเออ อืม ทุกคนว้าวฝั่งด้านนู้นนี่ โอ้ ก็จะเห็นแสงสีพระอาทิตย์ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน คน สวยงามด้านทิศตะวันตก ดวงอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยตำแหน่งการตกดินของพระอาทิตย์ก็จะเป็นด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วนะ เขาบอก มีแต่โลกนี่แหละมันเอียงขึ้นเธอบอกพูดหลักตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะ โลกหมุนรอบตัวเองโลกมันเอียงเอียงแบบตั้งองศา แบบใหม่ใช่จ้ะ ตามยุคสมัยตามวิทยาศาสตร์แบบที่เจ้าว่านั่นแหละ ไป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  ไปดูก็ใส่เบ็ดใส่มองเธอ อืม อืม อ้ายโอ้ สดชื่นไปกับทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศยามเย็น แสงสีสวยงาม โอ้ย มองไปทางด้านไหนก็สดชื่นไปหมด นี่ฝั่งด้านนี้โอ้ยแสงสวยจัง สีทองอร่าม เธอจะไปไหนดิก็มาเก็บภาพสวยๆให้คุณผู้ชมทางช่องได้ชมกันนะ บรรยากาศหน้าหนาวแล้ว ลมก็เย็นเย็นนะเนี้ยตอนเนี้ย คิดถึงหมูกระทะคิดถึงข้าวจี่ทาไข่เลยทุกคน อืม จ้าเอ๋เจอกันฝั่งนี้นี่ ยังขับรถอยู่เด้อนี่ รถก็ไม่ค่อยมีหรอกทุกคน ทางไปนาทางไปป่าเก็บเห็ด เย็นสบาย โอ้ครับ อันนี้ ยามเบ็ดแล้วยามเบ็ดแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหน้าต่อทุกคน แสงสียามเย็นสวยงาม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทยบ้านบันเทิงโชว์สำหรับมือนี้ลาไปแล้วสวัสดี